สวัสดีคุณผู้ชมครับ วันนี้ขอพาคุณผู้ชมมาที่บริเวณหน้ามหาวิทยาลัยรังสิตครับ เพราะผมกำลังจะพาคุณผู้ชมไปชมที่ดินเปล่า1แปลงที่มีขนาด 4 ไร่ 2 งาน 48 ตารางวาครับ ตำแหน่งของที่ดินแปลงนี้จะอยู่ในซอยเอกประจิม 4/2 ซึ่งอยู่ถัดจากแนวรั้วมหาวิทยาลัยรังสิตเข้ามาเพียงแค่ประมาณ 100 เมตรเท่านั้นครับ จัดได้ว่าเป็นที่ดินที่อยู่ในทำเลที่ดีสุดยอดมากๆแปลงหนึ่งครับ และเพื่อให้เห็นภาพถึงตำแหน่งของที่ดินแบบกว้างๆ ผมจะพาคุณผู้ชมไปชมภาพถ่ายจาก Google Earth กันครับ ตำแหน่งของที่ดินจะอยู่บริเวณหมุดสีแดงที่ปักไว้ครับ อยู่ในซอยเอกประจิม 4/2 รูปแปลงจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าติดถนน2ด้าน ด้านหน้ากว้างประมาณ 72 เมตร และความลึกประมาณ 98 เมตร ส่วนท้ายแปลงก็ยังติดคลองอีกด้วยครับ ทางด้านขวาเป็นมหาวิทยาลัยรังสิต ส่วนทางด้านซ้ายเป็นสนามกอล์ฟเมืองเอกครับ และที่สำคัญที่ดินแปลงนี้อยู่ใกล้กับสนามบินดอนเมืองเพียงแค่ประมาณ 7-8 กิโลเมตรเท่านั้นครับ ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ในบริเวณโซนสีผังเมืองสีชมพู ซึ่งหมายถึงโซนสีผังเมืองที่เป็นพื้นที่ชุมชนครับ อย่างที่คุณผู้ชมทราบครับว่า ที่ดินแปลงนี้อยู่ใกล้มหาวิทยาลัยรังสิต เพราะฉะนั้นบริเวณโดยรอบก็จะประกอบไปด้วยหอพักนักศึกษา อพาร์ตเมนต์ แหล่งชุมชน ร้านค้า ร้านอาหารต่างๆ มากมายครับ ซึ่งบริเวณตรงข้ามแปลงที่ดินของเรานั้นก็มีอพาร์ตเมนต์ตั้งอยู่ด้วยเช่นกัน ตอนนี้เราลองมาชมบรรยากาศภายในบริเวณแปลงที่ดินของเรากันบ้างครับ ในปัจจุบันที่ดินแปลงนี้มีการปลูกไผ่ตงอินโดครับ ซึ่งก็จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมที่จะซื้อเก็บไว้แล้วยังไม่มี plan ว่าจะปลูกสร้างอะไร ก็สามารถที่จะเสียภาษีที่ดินในประเภทที่ดินเกษตรกรรม ซึ่งจะมีอัตราที่ถูกกว่าภาษีที่ดินว่างเปล่าครับ ทางด้านซ้ายของแปลงจะสามารถมองเห็นวิวสนามกอล์ฟเมืองเอก และทางด้านท้ายแปลงที่ดินก็ยังติดกับคลองอีกด้วยครับ ส่วนทางด้านขวาจะติดกับรั้วบ้านพักอาศัยขนาดใหญ่ครับ คุณผู้ชมที่ทราบรายละเอียดของที่ดินแปลงนี้แล้ว อยากให้ท่านรีบพิจารณาตัดสินใจเป็นเจ้าของโดยไวครับ เพราะที่แปลงนี้อยู่ในทำเลที่ดีสุดยอดมากๆครับ ท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อผมได้ตามคอนแทคที่ขึ้นไว้ท้ายคลิปนี้ครับ ก่อนจากกันไปในวันนี้ อยากให้คุณผู้ชมกดติดตามกด Subscribe ช่องของผมไว้นะครับ พร้อมกับกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดรายการทรัพย์สินสวยๆในครั้งต่อไปครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ